สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่องโคโคเรียขุดทรัพย์นะทุกคน อากาศติดลบอยู่ในห้องอยู่ได้ยังไงนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อากาศติดลบถึงขนาดลบ 17 องศานะครับ คือเอาน้ำไว้ข้างนอกห้องนี่เป็นน้ำแข็งหมดเลย คือกระป๋องเบียร์ กระป๋องขวดน้ำอัดลมนี่แตกหมดนะครับ ไว้หน้าห้องนะครับ หนาวขนาดนั้น ว่าทำไมเรายังอยู่ได้นะครับทุกคน นี่ตอนนี้ขนาดอากาศแค่ลบ 1 นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกัน นี่ในห้องนะครับ พื้นเนี่ย พื้นที่นอนนี่เขาจะวางฮีตเตอร์นะครับทุกคน จะมีน้ำไหลผ่านฮีตเตอร์ทำความอุ่นนะครับ เราอยากจะเปิดกี่องศา พื้นอุ่นก็จะร้อนนะครับ เราถึงจะอยู่ได้ แต่ก็ยังมีตัวนี้ เตาโล่ครับทุกคน นี่ไง มันจะเป็นไฟออกมานะทุกคน ทำความร้อน ตัวนี้เอาผ้าไปวาง ผ้าไหม้เลยนะทุกคนนะ ร้อนมากนะครับ นี่ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้ นี่ คือออกจากห้องคือหนาวจริงๆครับ แต่ว่าอยู่ในห้องเราก็อยู่ได้สบายๆ แต่ก็ผมเปิดแค่ชั่วโมงเดียวนะทุกคน พอห้องเริ่มอุ่น ผมก็ปิดนะครับ เพราะมันจะร้อนมากนะครับ แล้วอันตรายด้วยนะครับ จะนอนจะทำให้เราขาดน้ำได้นะครับทุกคน แต่ว่าพื้นอุ่นนี่จะเปิดสแตนด์บายอยู่ตลอดเวลาครับทุกคน พื้นอุ่นนี่จะเปิดอยู่ที่ 25 องศานะครับ ใครที่มาก็สบายใจได้นะทุกคนว่าเราอยู่ได้นะครับ เรื่องอากาศหนาว นี่ตอนนี้ก็เดือนกุมภาแล้วนะทุกคนนะ ก็ยังหนาวอยู่นะครับ นี่ผมก็ยังเปิดเตาโล่อยู่เลยนะครับ นี่เดือน 2 แล้ว กลางๆเดือนแล้วทุกคน นี่ ปฏิทินไทยไม่มีนะครับ มีแต่ปฏิทินเกาหลีทุกคน ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องโคโคเรียขุดทรัพย์นะทุกคน ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน